ในช่วงเวลาแคมปิ้งของเรา ตะเกียงก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ และความคลาสสิกของบรรยากาศแคมปิ้ง เราก็ไม่จำเป็นต้องมีตะเกียงที่ให้ความสว่างมากจนเกินไป มีเพียงแสงสว่างเล็กน้อย มองแล้วนวลตา ก็เพียงพอกับบรรยากาศค่ำคืนนี้แล้วครับ และมันจะดีแค่ไหน ถ้าตะเกียงของเราเป็นได้มากกว่าตะเกียง สวัสดีครับทุกคน พบกันเช่นเคยนะครับกับร้าน Outdoor รังสิต วันนี้ผมจะมารีวิวตะเกียง LED Helix ทั้ง 2 รุ่นจากแบรนด์ Princeton Tec ที่ร้านของเรามีวางจำหน่ายนะครับ Helix Backcountry และ Helix Basecamp ครับ Helix Backcountry ตะเกียง LED ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตะเกียงจีน ให้ความสว่างสูงสุด 150 ลูเมน ปุ่มกดเป็นแบบทัชสกรีน ปัดซ้ายขวาเพื่อเปลี่ยนโหมด มี 2 โหมดความสว่าง 150 ลูเมน และ 30 ลูเมน มีโหมดไฟกระพริบเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน มีไฟสีแดงเพื่อลดการดึงดูดของแมลงในช่วงเวลากลางคืน ใช้ถ่าน Alkarine ขนาด 3A จำนวน 3 ก้อน มีน้ำหนักเบาเพียง 155 กรัม กันน้ำได้ในระดับ IPX6 รับประกันสินค้าจากผู้ผลิต 5 ปี เหมาะสำหรับแขวนในเต็นท์และหน้าเต็นท์ครับ Helix Basecamp ตะเกียง LED ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตะเกียงจีน ให้ความสว่างสูงสุด 250 ลูเมน ใช้ปุ่มหมุนเปิดปิดซ้ายขวาเพื่อเพิ่มลดความสว่าง พิเศษ ปุ่มกดสามารถล็อกได้เพื่อป้องกันการเปิดปิดเองโดยไม่ได้ตั้งใจ มีไฟสีแดงเพื่อลดการดึงดูดของแมลงในช่วงเวลากลางคืน ใช้ถ่าน Alkarine ขนาด 2A จำนวน 3 ก้อน มีน้ำหนักเบาเพียง 358 กรัม กันน้ำได้ในระดับ IPX6 รับประกันสินค้าจากผู้ผลิต 5 ปี เหมาะสำหรับแขวนในเต็นท์และหน้าเต็นท์ครับ ความพิเศษของ Helix Backcountry และ Helix Basecamp คือสามารถถอดโคมออกมาและใช้เป็นโหมดไฟฉายได้อีกด้วย ที่สำคัญสว่างและส่องได้ไกลมากๆเลยทีเดียว และลูกเล่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ขาตั้งตะเกียง กาง และพับเก็บได้ สามารถปรับใช้งานได้อย่างหลากหลาย และยังมีตะขอในทุกมุมของขาตะเกียงอีกด้วย ตัวโคมทำจากวัสดุที่ทนทาน สามารถยืดหดได้ สามารถพับเก็บกับตัวตะเกียงให้เหลือเพียงชิ้นเล็กๆ สะดวกต่อการพกพา ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในทุกช่องทางการติดต่อท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ